พลังยิ่งใหญ่แม้ตัวจะเล็ก ใครก็รู้ฉันคือจีจีบอนฉันมาพร้อมพวกพ้อง จีจีบอนมาช่วยฉันที ฉันช่วยทันทีไม่ต้องรอ จีจีบอนเก่งสุดๆไปเลย ขอแค่ลูกกาดอันเดียวก็พอ ฉันชอบการผจญภัยโปรดวางใจ เส้นทางที่ยาวไกลพวกเราก้าวไปและเติบโตอย่างแข็งแรง
ฮะแอมฟิซิเลียส ฟราจิลิมัส ตัวใหญ่จริงๆ ที่แท้ปล่องภูเขาไฟก็คือรูจมูกมันนี่เอง
เฮ้
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ยเอ้ ย
เอ้ยเอ้ย
ว้า
เอ้ย
ย
เออเออ
เออ จีจีทำอะไรสักอย่างสิ
เออฟิเดล ขึ้นไปเลย
เฮ้ย โอ้ย เออ
ฮะนี่นี่นี่ อึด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 เออ เออเออ เออ เออ
ฮะ
ฮะ เอ้ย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  เอ้ยเอ้ยเออเออ
ฮะ
วูดดี้ไหนลองร้องเพลงกล่อมให้มันหลับดีไหม
ว่าไงนะร้องเพลงเหรอฉันร้องเป็นที่ไหนล่ะ
วูดดี้แค่เพลงเดียวเองฉันจะยื้อไม่ไหวแล้วนะ
เออเอางั้นก็ได้ โยกเยกเอ้ยโยกเยกเอ้ยน้ำท่วมเมฆกระต่ายลอยคอ
ทำไมนายชิงหลับก่อนมันเล่า
เออโทษที
งั้นก็ลองสะกดจิตมันดูสิ
โอเค นี่ หยุดเดี๋ยวนี้นะ ตกลงได้ผลไหมเนี่ย เออมันจะทำอะไรเนี่ย เออเออเออไม่เอานะ ทำไมมันถึงตามฉันแล้วล่ะ จีจีเพราะนายแท้ๆเลย
เยอะเยอะเยอะ เออ ฮะถ้าเป็นแบบนี้ต่อไปป่าราบหมดแน่นอนน่ะวูดดี้ รีบๆหาทางหยุดมันเร็วเข้า
ฮะทำยังไงดีทำยังไงดีทำยังไงดี ฮะหินโคลนเหรอ อ้า
มันคืออะไรนะ ฮะ ทำไมมันเปราะจังแค่แตะก็ป่นหมดแล้ว
อย่าเพิ่งดูถูกมันนี่คือหินโคลนถึงเนื้อของมันจะเบาแต่ไดโนเสาร์โดนเล่นงานมาแล้วใช่แล้วลองใช้หินโคลนหยุดมันดูแล้วกัน ฮะเอ้ย เออเออ
ทำไมมันไม่หยุดอีกล่ะเนี่ย
โธ่เอ้ยขอเวลาฉันหน่อยสิ
วูดดี้นายทำอะไรเนี่ยฉันจะยื้อไม่ไหวแล้วนะ
เออเห็นไหมมันหยุดแล้ว จีจีเร็วเข้า
เออ
เร็วเข้าจังหวะนี้แหละต้องรีบหนีแล้วเร็วๆเข้า
บันทึกข้อมูลเสร็จสมบูรณ์แล้ว
ทันเวลาพอดีเลยกลับกันเถอะจีจี
เออคือ
เดี๋ยวนะฉันรู้นะว่านายคิดอะไรอยู่นายอยากช่วยมันใช่ไหม
ขามันจะติดอยู่ในหินโคลนถ้าพวกเราไม่ช่วยมัน
ก็ได้
ฟิเดล อืม สำเร็จแล้วฮะฮะ
อืม
เห็นไหมคนเราทำดีย่อมได้ดีแบบนี้แหละ
อืม <laughs>
ตัวแทนดวงดาวท่องมิติเวลาเราได้ผ่านการผจญภัยอันตื่นเต้นกันมาแล้ว
ว้าว ฮ่า อืม
ทีนี้มาดูข้อมูลจากฟิเดลกันดีกว่า แอมฟิซิเลียส ฟราจิลิมัส เป็นไดโนเสาร์กินพืช พบช่วงปลายยุคจูราสสิก มันมีความยาวเท่ากับรถบัสสามคัน เป็นไดโนเสาร์ที่ยาวและหนักที่สุดในประวัติศาสตร์ มันหนักกว่าวาฬสีน้ำเงินด้วยซ้ำ ชื่อของมันมีคำว่าเปราะบางอยู่ ซึ่งหมายถึงกระดูกสันหลังรูปตัวยูที่เปราะบาง ด้วยขนาดที่ใหญ่ของมันทำให้เกิดแผ่นดินไหวเล็กน้อย เวลาที่มันเดินตามปกติ หรืออาจถึงขั้นหินถล่มทีเดียว ดังนั้นควรเลี่ยงการเผชิญหน้ากับมันโดยเด็ดขาด
ในท้องฟ้าสีแดงกว้างกว้างฉันกว้างใหญ่ ใส่ชุดสีแดงแดงมาพร้อมพุงกลมใหญ่ พลังยิ่งใหญ่แม้ตัวจะเล็ก ใครก็รู้ฉันคือจีจีบอนฉันมาพร้อมพวกพ้อง จีจีบอนมาช่วยฉันที ฉันช่วยทันทีไม่ต้องรอ จีจีบอนเก่งสุดๆไปเลยขอแค่ลูกกาดอันเดียวก็พอ ฉันชอบการผจญภัยโปรดวางใจ เส้นทางที่ยาวไกลพวกเราก้าวไปและเติบโตอย่างแข็งแรง
เอ็ม ซี เอ็น Global เอ็ม วี Group.